ดูซิเบื้องหลังคุณแม่นะทางที่ไม่ได้กวาดนะคะ รกดูไม่ได้เลยไม่เห็นดินเลย ฝ่ายทางนี้กวาดแล้วนะเป็นทางอ่อนหลอด เคลียร์แล้วเนี่ย เป็นเส้นทางเล็กๆอ่ะ ที่กวาดแล้ว กับที่ไม่ได้กวาดดูต่างกันไหมคะ ต่างไหมคะ จิตใจคนเหมือนกัน จิตใจที่ไม่ได้ซักฟอกด้วยธรรมะ จิตก็จะรกรุงรังแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย ทางนะเนี่ย ดูข้างหลังนะ ส่วนนี้กวาดเคลียร์แล้ว ดูซิเกลี้ยงเป็นลินเลย จิตคนที่ผ่านการกลั่นกรองจากธรรมะก็เหมือนกัน จะมีแต่ความสัมมาคารวะอ่อนน้อมถ่อมตนอายชั่วกลัวบาป ไม่หยาบกระด้าง ไม่จองหองผองขนไม่มีทิฐิ ไม่อวดดี ว่าฟังสั่งเสื้อว่าง่ายสอนง่ายค่ะ จิตไม่หยาบเมื่อไม่หยาบก็ ฟังน้อมรับ สาธุเรียนรู้เอานะคะ สาธุสาธุค่ะ